เดี๋ยวในตอนนี้เราจะมาดูเรื่องของโหมดสีกันนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง image นะครับ แล้วก็บอกว่าโหมด เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงโหมดสีได้นะครับ เราจะพบว่ามีโหมดแรกเรียกว่า bitmap นะครับ โหมดที่ 2 grayscale ทั้ง bitmap กับ grayscale เนี่ยเป็นภาพขาวดำ นะครับ แต่ว่า bitmap เนี่ยจะเป็นลักษณะของภาพที่ไม่มีการไล่เฉด เหมือนกับเราได้ภาพมาจากเครื่อง Xerox ประมาณนั้นนะครับ เครื่อง Xerox เก่าๆหน่อยนะครับ ก็มีขาวกับดำ ถ้าเป็น gray ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับการพิมพ์ออกไปจาก laser printer นะครับ ก็จะมีการไล่เฉดสีเทาด้วย ส่วน Dual Tone ก็จะเป็นลักษณะหนึ่งของ Grayscale ส่วนของ Index Color นะครับ ก็จะเป็นการลดสีลงไป นะครับ ตรงนี้จะใช้กับงานเว็บนะครับ ได้ค่อนข้างดี เพราะว่าจะทำให้ไฟล์เล็กลงมาก ตัวที่เราใช้มากที่สุดจะได้แก่ RGB Color กับ CMYK Color นะครับ โดยทั่วๆไป RGB Color จะใช้ ในงาน อาจจะเรียกว่าเป็น general purpose นะครับ งานที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นมัลติมีเดีย นะครับ งาน Presentation งานเว็บนะครับ หรือว่างานวิดีโอนะครับ ที่อยู่บนจอมอนิเตอร์ทั้งหมด นะครับ เพราะว่าจะเป็นการผสมสีในหลักของแสง หมายความว่าสีที่เข้มที่สุด 3 สีผสมกันจะกลายเป็นสีขาว สีดำคือไม่มีสี นะครับ จะต่างกันกับโหมดที่เรียกว่า CMYK นะครับ เรามาดูที่ Channel กันนิดหนึ่งนะครับ ที่ Channel นะครับ จะเป็น palette ที่จะบอกนะครับ ส่วนประกอบของสีต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ใน Channel ของ รูปภาพที่ RGB จะประกอบด้วย Channel Red นะครับ Green แล้วก็ Blue ในแต่ละ Channel จะประกอบด้วยรูปภาพนะครับ ของภาพนั้นๆที่มีสีสัน เป็นสี R แล้วก็ G แล้วก็ B หรือว่า Blue เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าคอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมของเรา Photoshop ไม่แสดงเป็นสีนะครับ ก็สั่งที่ Edit นะครับ Preference นะครับ เราไปดูที่ Display and Cursor นะครับ จะมีคำสั่ง Color Channels in Color ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏเป็นลักษณะเหมือนที่เห็นในตัวอย่างนะครับ ให้เราสังเกตดูว่าสีที่เข้มที่สุด หรือว่าสีที่เขียวที่สุดก็จะอยู่บริเวณนี้ถูกไหมครับ หรือบริเวณนี้ ส่วนสีที่เขียวน้อยที่สุดก็คือสีที่เป็นสีทึบๆ โปรแกรมโหมดของ RGB Color สีที่เข้มที่สุดรวมกันจะกลายเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นถ้าเราดูที่ RGB เราจะพบว่าสีบริเวณนี้คือเข้มที่สุดนะครับ แต่สีบริเวณนี้คือมืดที่สุดก็คือ มักจะออกมาเป็นสีดำหรือว่าสีทึบนะครับ สมมุติว่าเราลองดูในโหมดของ Red นะครับ เราจะพบว่าตรงนี้ก็สีทึบเหมือนกัน นั่นก็คือเส้นผม ตรงนี้ก็สว่าง นะครับ นั่นก็คือออกขาวๆนั่นเอง แต่ว่าในรูปเป็นฟ้าๆนะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงโหมดสีไปมาได้นะครับ เพียงแต่ว่าบางโหมดเปลี่ยนแล้วกลับไม่ได้ นะครับ อย่างเช่นถ้าเรามีภาพสีเปลี่ยนไปเป็นขาวดำเราอยากเอาภาพขาวดำเปลี่ยนเป็นภาพสีนี้ทำไม่ได้ นะครับ ยกเว้นผมไม่พูดถึงการใช้ history นะครับ หมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นขาวดำแล้วเซฟภาพไปแล้ว จะเปลี่ยนกลับมาเป็นภาพสี อย่างนี้เราไม่สามารถทำได้ เราต้องทำจากสิ่งที่ มีมากไปหามีน้อยนะครับ ยกเว้นว่าในเรื่องของ RGB เป็น CMYK อาจจะมองว่า Channel มีน้อยไปสู่ Channel มีมากอันนี้ทำได้ แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนเนี่ยผมให้ดูคำสั่ง view ก่อนนะครับ จะมีคำสั่ง proof color นะครับ หรือว่า control Y เราสามารถคลิก proof color เพื่อขอดูสีที่เป็น proof ของเราได้นะครับ ตรงนี้จะมีเขียนว่า RGB ทับ CMYK นะครับ ผมลองดูนะครับ อาจจะดูไม่ทันกด Ctrl Y อีกทีเพื่อกลับไปเป็นสีปกตินะครับ นี่เป็น proof color นี่เป็นสีปกติ เราจะพบว่าสีโดยเฉพาะสีฟ้าสีน้ำเงินมีปัญหากับการพิมพ์มาก เพราะว่าพิมพ์แล้วจะออกสีจางๆกว่า หรือว่าออกไปทางม่วงมากกว่านะครับ สีที่เกิดจากการพิมพ์โดยสิ่งพิมพ์จะไม่สดเท่ากับสีที่เรามองเห็นในหน้าจอเป็นอย่างนั้นเสมอ เพราะว่าเขาเรียกว่าช่วงของแสงของสีเนี่ยในช่วงของ RGB กว้างกว่าแบบที่เรียกว่า CMYK นะครับ คราวนี้ผมลองเปลี่ยนเป็น CMYK ดูสั่ง image mode CMYK color เราก็จะพบว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็น CMYK นะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าไฟล์ไซส์ใหญ่ๆขึ้นมากว่าเดิมนะครับ ถ้าสังเกตทันนะครับ ลองสั่ง undo นะครับ เดิมมันเป็น 1.13 ถูกไหมครับ พอสั่งเป็น CMYK ก็จะกลายเป็น 1.5 นะครับ ไฟล์ใหญ่ขึ้นมากว่าเดิม แล้วที่ Channel จะปรากฏ CMYK ปรากฏขึ้นมาที่นี่ ตรงนี้จะกลับกัน ระบบ CMYK ก็คือว่าที่มีสีเข้มที่สุด ทุกสีรวมกันกลายเป็นสีดำ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนกับการพิมพ์สีลงไปทีละสีทับกันลงไป ซึ่งการพิมพ์สีทับลงไปในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ ตรงที่ไม่พิมพ์ก็จะกลายเป็นสีขาวถูกไหมครับ ตรงพวกนี้ไม่มีสีจะเป็นสีสว่างนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็พิมพ์สีแดงลงไปนะครับ เพราะนั้นสีที่ไม่พิมพ์ก็คือบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเกือบทุกรูปเลยเป็นสีสว่าง แบบนี้บริเวณที่เป็นขาวๆ เมื่อทำการรวมเป็น CMYK เสร็จก็จะออกมาเป็นสีขาว แต่บริเวณที่เข้มอย่างบริเวณผมเนี่ยนะครับ ทุกสีนะครับก็จะมีสีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแดง ไม่ว่าจะเป็นชมพูหรือว่าเหลือง หรือแม้กระทั่ง black ซึ่งเป็นสีดำซึ่งจะเป็นสีที่พิมพ์ทับลงไปเพื่อให้เกิดสีดำที่เหมือนจริงนะครับ อันนี้เป็น 2 โหมดสีนะครับ เราก็จะพบว่า CMYK จะมีขนาดใหญ่กว่า RGB นะครับ ขอสั่ง undo CMYK เพื่อกลับไปตั้งต้นเป็น RGB นอกจากนั้นเรายังสามารถทำการลดสีลงไปได้โดยการใช้ index color เราสามารถกำหนดได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกเป็น custom ว่าเราอยากจะให้มีสีเป็นรูปแบบไหนนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะให้มีค่า dithering ได้ด้วยนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่า แบบนี้คือไม่มี dither นะครับ แบบนี้คือเป็นแบบ diffusion นะครับ หรือว่ากระจายแบบนี้คือเป็น pattern นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นแบบ noise ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็เราสามารถตั้งค่าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ตรงนี้เป็น Preview ถ้าเราไม่ต้องการ Preview ก็กดเครื่องหมายถูกออกนะครับ ตรงนี้จะทำให้ไฟล์เล็กลงดูนะครับ ตอนนี้ 1.13 ถ้ากดโอเค จะเหลือแค่ 300 หรือว่า 0.3 เมก แต่ว่าจะเกิดจุดขึ้นมาบนรูปภาพของเรานะครับ เพราะว่าตัวนี้เหลือสีแค่ 256 นอกจากนั้นก็มีโหมด Grayscale นะครับ ก็จะทำให้รูปภาพกลายเป็นภาพขาวดำ ถ้าเราดูที่ Channel จะเหลืออันเดียว นะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาพขาวดำ แต่ใน Grayscale เองยังมีอีกโหมดหนึ่งที่เขาเรียกว่า Duotone นะครับ ซึ่งจะทำให้เป็นขาวดำที่มีสีสันนะครับ อย่างเช่นผมตั้งเป็น Duotone แล้วผมก็เลือกนะครับ หมึกสีที่2เอาเป็น โทนออกแดงๆก็ได้นะครับ เลือกไป ก็จะทำให้เราได้ Grayscale ที่เป็นลักษณะของ หมึกที่มันมีสีสันนะครับ แล้วก็เราเองสามารถปรับ curve ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อปรับความสว่างของสีสันได้นะครับ ว่า จะให้ภาพสว่างหรือ มืดนะครับ โดยปรับดัดเส้นโค้งเหล่านี้นะครับ สมมุติพอใจแล้วก็กดโอเคแบบนี้ นะครับ ผมสั่ง revert กลับไปนะครับ นอกจากนั้นยังโปรแกรมยังสามารถทำเป็น Lab Color หรือว่าเป็น Multi Channel ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คงจะเป็นลักษณะของ การใช้งานเฉพาะทางไปนะครับ สมมุติว่าผมทำการ เปลี่ยนลองเป็น Grayscale อีกทีนะครับ แล้วก็บอกว่า Duotone เนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มนอกจาก Duotone เป็น 3 สีก็ได้นะครับ ตรงนี้สามารถเลือกสีที่ 3 เข้าไปได้ หรือว่ากรณีที่เราอยากจะลองทำเป็นภาพที่ เป็นลักษณะของสีมากกว่า 1 สีนะครับ แต่ว่าเป็นลูกเล่นนิดหน่อยนะครับ ก็คือจากโหมด RGB เนี่ยนะครับที่ Channel เนี่ย เราอาจจะทำการลบสีบางสีออกไปก็ได้นะครับ อย่างเช่นเอาสีน้ำเงิน ทิ้งลงไปที่ถังขยะนะครับ โหมดของสีก็จะกลายไปเป็น 2 สีนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนสีได้อีกนะครับ อย่างเช่นเดิมเนี่ยมาเจนต้าเราไม่อยากได้เราอยากเปลี่ยนเป็นสีอื่น นะครับ อย่างเช่นอาจจะเปลี่ยนไปในโทน ต้องอยู่ในโทนแดงภาพถึงจะมีสีนะครับ อย่างเช่น อาจจะออกไปทางส้มหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะมี2 Channel ที่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ของภาพในรูปแบบต่างๆ ขึ้นมาได้อีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโหมด ผมให้ดูอีกโหมดหนึ่งดีกว่านะครับ อีกโหมดหนึ่ง สมมุติว่าเรามีภาพนะครับที่เป็น Grayscale นะครับ Grayscale นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Duotone เนี่ย เราเปลี่ยนกลับไปเป็น Monotone นะครับ ในส่วนของ Channel เนี่ยผมก็เอา Magenta ทิ้งไปนะครับ อย่างนี้ก็จะกลายเป็น ภาพ Monotone นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น Grayscale นะครับ ก็จะเหลือ Channel เดียว สมมุติว่าเราอยากเอาภาพนี้เปลี่ยนไปเป็น Bitmap ซึ่งจะเป็นภาพที่มีขนาดเล็กที่สุดนะครับ เราเปลี่ยนเป็น Bitmap นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ Output มีกี่ DPI ถ้าเราตั้งเป็น 72 DPI จะบอกไว้ว่า Bitmap เนี่ยภาพจะ คมชัดนะครับ เมื่อพิมพ์ออกทาง Laser Printer ซึ่งความละเอียดจะต้องเป็น 300 DPI ขึ้นไป หรือว่า 600 DPI ขึ้นไป แต่ถ้าเราทำเป็น 72 นี่ภาพจะดูหยาบมากนะครับ ผมลองกดโอเคดู จะได้ภาพแบบนี้ จะดูว่าภาพมีขนาดแค่ 49K ผม undo อีกทีนะครับ Image Mode นะครับ บอกว่า Bitmap ถ้าเราเปลี่ยนไปเป็นสักประมาณ 300 dpi นะครับ แล้วกดโอเค เราจะได้ภาพแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีขนาด 800 กว่า K ซึ่ง 800 กว่า K เนี่ย บางทีอาจจะใหญ่กว่าภาพ Grayscale ด้วยซ้ำนะครับ ก็ในแต่ละโหมดเราก็สามารถใช้งานแตกต่างกันไป ถ้าเรามีภาพ Bitmap นี้เปลี่ยนเป็น Grayscale เนี่ย จะผลปรากฏว่าภาพก็ยังเป็นเม็ดเหมือนเดิมนะครับ จะไม่สามารถที่จะ ย้อนกลับไปเป็น Grayscale ที่มีการไล่เฉดได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจว่าโปรแกรม Photoshop สามารถเปลี่ยนแปลง ลูกเล่นของ ลักษณะของโหมดภาพเป็นหลายๆ ลักษณะเพื่อให้เราสามารถเรียกใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ลองทำดู